เมืองเล็กๆ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคและวิธีการในการศึกษาวิชาภูมิศาสตร์ว่าเราไม่ได้อยู่กับแผนที่ของทองใบแตงน้อยอีกแล้วนะครับเราไม่ได้เอาสีมาระบายนะครับว่าภาคเหนือภาคอีสานสีอะไรนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคและวิธีการที่ทำให้ภูมิศาสตร์ก้าวหน้าไปมากนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับท่านทั้งหลายครับเป็นบทสรุป อนาคตภาพครับมอง scenario ว่าอนาคตของวิชาภูมิศาสตร์ควรจะเป็นอย่างไร ในช่วง3ปีที่ผ่านมา30ปีครับที่ผ่านมาวิชาภูมิศาสตร์มีความถดถอยมาก แล้วก็ถดถอยมาโดยตลอด เนื้อหาสาระที่เคยบรรจุเอาไว้ในหลักสูตรม.7 ม.8 หนังสือของท่านจันทร์ไพฑูรย์สมัยก่อน เดี๋ยวนี้เนื้อหาสาระมันอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ไม่ทราบมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวนี้นะครับไปถามนักเรียนว่าลมบกลมทะเลลมอะไรเกิดขึ้นในเวลากลางวันเด็กตอบไม่ได้ เด็กตอบไม่ได้ ท่านตอบได้ไหมครับ ลมบกลมทะเลเกิดขึ้นลมทะเลเกิดขึ้นในเวลากลางวันคืน ท่านก็ต้องไปดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างดินน้ำอากาศเป็นอย่างไรใช่ไหมกลางวันดินมีสถานเป็นของแข็งร้อน ร้อนลอยตัวสูงขึ้นอากาศที่เย็นกว่าจากทะเลจะมาแทนที่เรียกลมทะเล การเรียกชื่อลมเราเรียกตามต้นทางครับลมทะเลคือลมที่พัดจากทะเลสู่บกบกคือบกสู่ทะเลเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ง่ายๆระหว่างดินน้ำอากาศเดี๋ยวนี้เด็กตอบไม่ได้ ผมกับท่านจันทร์วิชัยเป็นกรรมการกลั่นกรองข้อสอบโอเน็ตครับของสทศ อาจารย์ภูมิศาสตร์มาออกข้อสอบครับ เรื่องมาตราส่วน1 ต่อ 100,000 วัดระยะห่างบนถนนได้2 เซนติเมตรถามว่าระยะห่างจริงเท่าไหร่ ทำไมอาจารย์ถามง่ายอย่างนี้ล่ะ1 ต่อ 100,000 1 เซนคือ1 กิโลเมตรเพราะวัดได้2 เซนคือ2 กิโลเมตรอาจารย์อย่าไปถามความจำอาจารย์ถามความเข้าใจได้ไหม ที่นาแปลงหนึ่งกว้าง2 เซนยาว4 เซนในแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 100,000 จะมีพื้นที่เท่าไหร่ นี่คือการวิเคราะห์อาจารย์บอกอาจารย์ยังตอบไม่ได้เลยอาจารย์ที่ออกข้อสอบยังตอบไม่ได้เลยครับ ไอ้นี่มันอะไรกันภูมิศาสตร์ ถดถอยมากครับเนื้อหาสาระที่เคยบรรจุที่เคยเรียน ก็เอาออกไปบ้างนะหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากน่าจะได้มีการปฏิรูปทั้งเนื้อหาวิธีการสอนและผู้สอน นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ที่บอกไปนะครับก็เพราะว่าอาจารย์ที่สอนภูมิศาสตร์ ในโรงเรียน ไม่ใช่ผู้ที่จบภูมิศาสตร์ครับ จบพละครับ จบสุขศึกษาครับ ไม่มีอาจารย์ภูมิศาสตร์มาสอนก็เลยสอนหนังสือครับไม่ได้สอนนักเรียน ก็คือสอนตามที่หนังสือมันบอกไงครับครูเองก็ไม่รู้นะจะคำนวณอะไรอย่างไรเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ไม่เป็นผมบอกตายละแย่ละนะครับเพราะ ควรจะได้มีการปฏิรูปทั้งเนื้อหา วิธีการสอนและก็ผู้สอนนะครับวันนี้มีนายกสมาคมภูมิศาสตร์แห่งประเทศไทยมาอยู่ที่นี้ด้วยนะครับช่วยผลักดันด้วยกันแล้วกันนะครับ ภูมิศาสตร์ควรจะกำหนดนะครับให้เป็น key discipline เป็นวิชาหลักในการเรียนการสอน ทุกระดับการศึกษาครับในญี่ปุ่นในอเมริกาเขาเรียนภูมิศาสตร์เป็นพื้นฐานเลยครับเขาจะได้รู้ว่าสึนามิมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แผ่นดินไหวมันจะเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไรเขาจะได้เตรียมตัวถูกครับ ของเรา เรียนอะไรก็ไม่รู้ปัจจุบันนะครับสอนอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะในอนาคตภาพผมมองในฐานะนักภูมิศาสตร์นะครับว่าควรจะได้มีการกำหนดเนื้อหาของวิชาภูมิศาสตร์ให้มีการเรียนการสอนในทุกระดับ เหตุผลครับ เพราะวิชาภูมิศาสตร์นั้นจะทำให้คนเข้าใจครับ ความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆบนพื้นโลกว่าทำไมจึงมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ปรากฏที่นั่นที่นี่ ทำให้คนเข้าใจครับ ถ้าคุณจะอยู่ในภาค เหนือที่ราบเป็นที่ราบเป็นภูเขาหรือเป็นที่สูงก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องยกเสาสูงครับเวลาสร้างบ้าน แต่โครงสร้างต้องหนาแน่นหรือไม่ต้องมี windbreaker ปลูกต้นไม้ที่มันบังลมแต่ถ้าปลูกในที่ราบ นะอย่างภาคกลางเนี่ยครับคุณต้องยกเสาสูงคุณต้องเตรียมเรือคุณต้องเตรียมอะไรก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือการเรียนวิชาภูมิศาสตร์นั้นจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ต่างๆหรือความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆบนพื้นโลกทั้งหมดนะครับ สอนให้คนรู้จักแก้ไขปัญหา การรู้ เนื้อหาสาระของวิชาภูมิศาสตร์จะทำให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาได้เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเราจะสร้างบ้านหรือว่าจะซื้อบ้านใน ที่ราบเราควรจะซื้ออย่างไรเราควรจะซื้อบ้านที่มีลักษณะอย่างไรควรจะแถมอะไรอย่างไรก็ตามนะครับ หรือ ในสภาพภูมิประเทศบางแห่งนะครับถ้าเรารู้ว่าภัยพิบัติอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นบ่อย เราก็ควรจะ สามารถที่จะใช้แก้ปัญหาได้ อย่างคุณพ่อของผมที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านจะรู้เลยครับเดือนสิงหากันยาท่านจะเตรียมยก ของหนักๆนะครับขึ้นบนชั้น2ท่านจะเตรียมเอาเรือมาแล้วก็ชันยาภาคกลางเรียกชันยาเลยนะครับแล้วก็เตรียมซื้ออาหารแห้งไว้ก่อนเผื่อ เดือนตุลาน้ำเหนือมันจะมาน้ำมันจะท่วม เนี่ยถ้าเรามีความรู้ด้านวิชาภูมิศาสตร์นะครับก็ทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ผมพิมพ์ผิดนิดนะครับเป็น synthesize นะครับ การเรียนวิชาภูมิศาสตร์นั้นจะทำให้เราสังเคราะห์ แล้วก็สามารถจะเชื่อมโยงเนื้อหาสาระของวิชาต่างๆเข้าด้วยกันได้ตามที่บอกแล้วนะครับถึงแม้ว่าภูมิศาสตร์ไม่สามารถจะถูกจัดลงให้อยู่ในกลุ่มศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเป็นการเฉพาะแต่มันคาบเกี่ยวกันระหว่าง4กลุ่มศาสตร์ดังกล่าวและข้างต้นนะครับที่เราบอกเป็นการรู้รอบนะครับเพราะฉะนั้นการ synthesize แบบอะไรฮะ เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามเนี่ยเราสามารถจะเอาข้อมูลทางอะไรทางธรรมชาติเอาข้อมูลทางศาสตร์บริสุทธิ์มาทางชีวะก็ดีทางเคมีก็ดีทางฟิสิกส์มาหรืออาจจะเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของศาสตร์ประยุกต์มานะครับแล้วเราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้หรือสามารถที่จะสังเคราะห์ได้ว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไรนะตัวอย่างหนึ่งที่ผมยกไปเมื่อสักครู่เนี่ยอย่างกรณีของ โรคเท้าช้างก็ดีไข้มาลาเรียก็ดีนะครับ คุณหมอมีความรู้ในเรื่องการรักษาแต่บางครั้ง diffusion ของมันหรือว่าการแพร่กระจายของมันนะครับเราอาจจะไม่รู้มันมาทางไหนอย่างไรมันเป็นเพราะอะไรเพราะอากาศมันร้อนใช่ไหมเพราะลมมันพัดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเป็นลักษณะ เป็นเพราะภูมิประเทศมันเป็นอย่างไรแล้วที่สุดก็คือ ภูมิศาสตร์นั้นนะครับถ้าหากว่าได้มีการเรียนการสอนนะครับนอกจากจะทำให้คนเข้าใจแล้วแก้ปัญหาได้แล้วนะครับก็ยังจะ ทำการสังเคราะห์หรือว่าเชื่อมโยงไปแล้วนะครับก็คือจะได้เป็นพื้นฐาน สำหรับการที่จะเรียนรู้ศาสตร์สาขาอื่นต่อไปนะครับ การที่เรารู้ภูมิศาสตร์เนี่ยครับจะทำให้เราเข้าใจศาสตร์ของตัวเองได้ดีขึ้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในศาสตร์ของเราแต่บางครั้งเราก็ตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะ ไอ้ความรู้ของเราที่เรามีเนี่ยครับ มันทำไมจึงมีปัญหามีอุปสรรคผมขออนุญาตยกตัวอย่างอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบการปาฐกถา ได้คุยกับ คุณหมอมงคลท่านรองที่การ บังเอิญ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีคณะสัตวแพทย์ แล้วก็มีนักศึกษาปริญญาเอก3คน คณบดีส่งมาหาผม บอกว่าให้ช่วยเป็นกรรมการร่วมในการปรึกษาดุษฎีนิพนธ์ของทั้ง3ท่านได้ไหมผมบอกผมมีความรู้เรื่องสัตวแพทย์เลยนะ ผมเป็นนักสังคมศาสตร์ผมเป็นนักภูมิศาสตร์ เขาบอกว่าเขาจะเรียนเรื่องของการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกของ SARS ว่ามันมีการแพร่ระบาดอย่างไร H5N1 H5N9 N8 อะไรก็ตามนะครับมันมีการแพร่ระบาดอย่างไร เพราะความรู้ทางภูมิศาสตร์ก็ไปช่วยได้ผมก็ได้เรียนรู้สัตวแพทย์ไปด้วยนะครับและอีกคนเรียนเรื่องของเขาเรียก slaughter house นะครับเรื่องของโรงฆ่าโรงเชือดเนี่ยนะครับโรงฆ่าสัตว์ว่ามันมีการกระจายอย่างไรการรักษาความสะอาดเป็นอย่างไรเข้าสุขภาพอนามัยของกรมปศุสัตว์หรือเปล่าก็ได้ความใช้ความรู้ทางภูมิศาสตร์เข้าไปช่วย อีกท่านหนึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญจคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านก็มีปัญหาเหมือนกันครับท่านเก่งมากในการรักษาโรคเด็ก ท่านให้ยาไปปรากฏว่านัดหมายให้คนไข้มาคนไข้ไม่มา คุณหมอรักษาเก่งครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนไข้ไม่มานักภูมิศาสตร์ไปช่วยครับทำไมไม่มา เพราะเขาฤดูเกี่ยวข้าวครับ งานปอยครับภาคเหนือถ้างานปอยจะตายก็ไม่ว่าครับไปงานปอยก่อนอย่างนี้เป็นต้นคือนักภูมิศาสตร์เนี่ยอธิบายได้นะครับเพราะความรู้ด้านภูมิศาสตร์เนี่ยก็ช่วยครับ ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาพุทธเจ้าค่ะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาตกล่าวขอบพระคุณศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.มนัสสุวรรณที่กรุณามาเป็นผู้แสดงปาฐกถาชุดสิรินธรในวันนี้ คำบรรยายของท่าน แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัด ถึงความรอบรู้และเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องพรมแดนความรู้วิชาภูมิศาสตร์ ในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอขอบพระคุณศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.มนัสสุวรรณไว้ณที่นี้ ลำดับต่อไปข้าพระเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาตกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง 114 อาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเสวยพระสุธารส ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมจัดถวายต่อไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม